สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับเพราะความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาดูความรักของชาวราศีมังกรในเดือนมีนาคม อี พี หลังกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า King of Cup นะครับหรือว่าพระราชาถือถ้วยเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเขายืนอยู่ตรงเนี้ยท่ามกลางแม่น้ำท่ามกลางความโดดเดี่ยวอ่ะฉันผมทำนายความรักของชาวราศีมังกรเดือนมีนาคมว่าเหมือนมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาคิดถึงคุณยังคงห่วงใยยังคงรักคุณอยู่ใครหลายคนอาจจะคบกับเขาที่เป็นผู้ใหญ่แล้วหรือความรักที่เติบโตขึ้นซึ่งคนคนนี้เขาสัมผัสได้ว่าเป็นคนที่คอยห่วงใยคุณเสมอเป็นคนที่คอยรักคุณเสมอเลยเป็นคนที่เหมือนกับบางทีก็รักเราบางทีก็ใส่ใจเราเวลาเขาโดดเดี่ยวเวลาเขาอยู่คนเดียวนะครับเขาก็ต้องการคุณหรือว่าเขาเป็นคนที่เวลาเขามีเคยรักคุณมาก่อนอะไรประมาณนี้เลยเคยเป็นคนรักที่เคยดูแลใส่ใจคุณมาก่อนนะครับแต่พอให้ไปต่อมาเวลาเขาหันหลังให้คุณเนี่ยหรือมีปัญหาอะไรเนี่ยกลับไม่สนใจสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเขาอะนะครับกลับเดินหันหลังกับคุณไปกลับกลายเป็นเย็นชาเฉยชาก็มีเช่น King of Cup ไปนี่ขอตอบแบบนี้ว่าคุณมีหลายๆขอโทษครับคุณมังกรหลายๆท่านเนี่ยอาจจะไปรักคนที่เดี๋ยวเขาก็บางทีเวลาเขารักเราเขารักเรามากแต่เวลาเขาเดินจากไปหรือว่าไม่สนใจเราเนี่ยก็กลายเป็นคนที่เหมือนกับมีกำแพงนะครับใครหลายคนจะคบคนที่เติบโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่มักจะนิ่งเฉยเย็นชานะครับหรือเป็นคนที่เหมือนกับ หายไปนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆเป็นผู้ใหญ่แต่จริงๆแล้วคนคนนี้ผมขอทำนายแบบนี้ได้ว่าเขายังคงรักชาวราศีมังกรอยู่นั่นเองก็เลยทำนายแบบนี้คนรักของชาวราศีมังกรเนี่ยมีใครสักคนนึงที่เขายังคงรักคุณอยู่ยังคงคิดถึงคุณเวลาเขาอยู่คนเดียวเสมอเลยนะและไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Six of Cups ด้วยครับหกถ้วยมันเหมือนกับวันเวลาดีๆที่คนคนนี้เขาเคยหยิบยื่นคุณเขาเคยมองว่าคุณเป็นนางเงือกอยู่ในแม่น้ำเห็นไหมครับเขาเคยรักคุณในสิ่งที่คุณเป็นเคยรักแรกพบเคยมาพบเจอคุณอยู่บ่อยๆและเคยหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับกันและกันเลยอะเช่นไพ่เป็นนี่หมายความว่าเรื่องราวของคุณสองคนเนี่ยมันเหมือนกับความรักที่เวลาเจอหน้ากันเวลารักกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีต่อกันมันเคยมีช่วงเวลาดีต่อกันอย่างมากเลยแต่พอหันหลังให้ไปหรือตอนที่เขาไปอยู่ที่ของเขาเนี่ยหรือเดินจากคุณไปอ่ะเขาทำเหมือนคนที่ไม่เคยรักกันทำเหมือนกับคนที่เย็นชาเฉยชาอยู่กันคนละหลังคนละโลกเดี๋ยวกลายเป็นคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลยอ่ะกลายเป็นเหมือนกับคนที่ไม่เคยรักกันเลยนั่นเอง ฉันไพ่ทั้งหมดทั้งหมดไพ่สองใบที่ขอมาแบบนี้ว่าคนรักของชาวราศีมังกรหลายๆท่านเนี่ยที่เลิกลาไปเนี่ยยังคงเหมือนกับไพ่แปดดาบยังคงกลับมาผูกมัดกับคุณยังคงกลับมาเพราะความรู้สึกที่ต้องการคุณอยู่เวลาเขาอยู่คนเดียวถ้าเขาไปไม่รอดนะเขาก็จะกลับมาหาชาวราศีมังกรด้วยความผูกพันเพราะแปดดาบไม่มีใครยอมให้เขารักหรือทำร้ายนะครับหรือทำแบบนี้หรอกเท่ากับคุณมังกรเอง ฉันคุณมังกรหลายๆท่านหรือชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยเหมือนกับไพ่ใบนี้เลย ปิดตานะครับ ถูกพันธนาการเอาไว้อะถูกทำร้ายก็ยังอยู่ ทนกับเขาอย่างมาก รักเขาสุดหัวใจ เสียเขาไปคงเหมือนกับไม่ยอมเสียเขาไปหรอก ทั้งที่ตัวเองเนี่ยมีไพ่ของการที่มองเห็นนกอินทรีมองเห็นการโบยบิน มองเห็นทางไป แต่ตัวเองยังเหมือนกับอยู่กับเขาเพราะความรัก อยู่กับเขายอมเจ็บปวดยอมเสียใจ พอรักเขาไปแล้ว พอรู้สึกว่านี่คือรักแท้ เชื่อใจเขาไปแล้ว เชื่อมั่นในเขาไปแล้วอะแต่คนกับคนที่อยู่กับคนที่ทำร้ายคุณ อยู่คนที่เขารักคุณ อาจจะเป็นการรักกันเรื่องภายนอก อาจจะเป็นการผูกติดกันแต่งงานนะครับ ผูกมัดผูกอะไรกันไว้ ชักจูงกันไว้แล้ว ผูกพันกันไปแล้วก็เลิกกันยากนะครับ แต่ไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าใครหลายคนอาจจะถูกการนอกใจ การอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน พอไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Devil ครับ ใครหลายคนชาวราศีมังกรจะอยู่ในความที่นอกใจไม่ชัดเจน หรือการถูกทำร้ายจิตใจอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ยังทนกับความรู้สึกที่เขาทำไม่ดีกับเรา รักเราที่ภายนอกก็มีนะ แต่คุณก็ยังคงทนเพราะว่าคิดว่าคนคนนี้ พอสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะกลับใจอ่ะเขาเขาคงไม่เขาคงจะเหมือนกับมองเห็นด้านสว่าง คิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะมองเราเป็นคนดีบ้างนะครับ หรือรักเราหรือทำดีนะครับ สักวันนึงเขาจะเปลี่ยน เปลี่ยนมาหยุดทำร้ายเรา เปลี่ยนมาชัดเจนกับเรา เปลี่ยนมาอยู่ข้างๆกัน เปลี่ยนมารักกันด้วยความรักที่จริงใจจริงๆ เริ่มต้นใหม่เหมือนกับที่เราเคยเป็น ในวันวานนั่นเอง ฉันไพ่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สี่ใบนี้ขอแบบนี้ว่าชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ย ถ้าใครเลิกลาคนรักไปเนี่ย ผมแนะนำว่าคุณอาจจะอยากจะบอกเขาแบบนี้ส่งคลิปนี้ไปหาเขาก็ได้ว่าจำได้หรือเปล่าว่าเราเคยรักกันจำได้หรือเปล่าว่าเราเคยยื่นสิ่งดีเคยมีความห่วงใยเมตตากัน ก่อนจะนอกใจกันไปก่อนจะทิ้งกันไป ก่อนจะทำร้ายกันไปนั่นเอง แต่สุดท้ายผมขอทำนายแบบนี้ว่าคนรักของชาวราศีมังกรเนี่ยที่นอกใจหรือเลิกราคุณไปเนี่ยสุดท้ายก็จะกลับมาเพราะไม่มีใครหรอกครับ ที่จะทนเจ็บปวดเสียใจผูกไว้แบบนี้นะครับฉันชาวราศีมังกรผมขอแนะนำคุณด้วยไพ่แปดดาบเลยว่าใครที่ถูกคนรักนอกใจหรือทำร้ายแบบนี้แล้วยังอยู่เนี่ยแนะนำว่าครั้งเดียวก็เกินจะพอนะครับก็ท้อเกินก็จะรับไหวแล้วอะฉันไพ่แปดดาบหมายความว่าคุณอาจจะรักเขาคนเดียวคุณอาจจะมีใจที่คุณยอมรับกันละกัน แต่ไพ่ใบนี้หมายความว่าเจ็บเนี้ยมันเกินกว่าที่จะรับไหวเจ็บเนี้ยมันนานนะครับยาวนานเกินกว่าที่คุณเนี่ยจะนั่งอยู่แบบเนี้ยปลดปล่อยตัวเองได้แล้วปลดปล่อยตัวเองจากความมืดบอดได้แล้ว เพราะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The World ครับมันคือการที่เหมือนกับคุณออกมาโบยบินออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณให้จนตัวเองเนี่ย ถูกทำร้ายจิตใจไม่พอแต่คุณให้ตัวเองเนี่ยจนตัวเองไม่เหลืออะไรแล้วอะฉัน The World ขอมาแบบนี้ชาวราศีมังกรอะไรที่คุณห้ามไปหมดแล้วอะสุดท้ายมันก็จะเหมือนกับไม่เหลืออะไรก็ต้องโบยบินก็ต้องเริ่มต้นความรักใหม่ ก็ต้องเกิดใหม่นั่นเอง ฉันสุดท้ายชาวราศีมังกรคุณจะทำนานแบบนี้ไปนานแค่ไหนก็ตาม คุณจะรักเขาแบบนี้ไปนานแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายนี่คือการขอโทษของใครสักคนหนึ่งที่เขาจะกลับมาหาคุณ กลับมาส่องกระจกนะครับ กลับมาตามหาคุณในวันที่คุณเนี่ยกำลังจะโบยบินไปบนท้องฟ้าแล้วว่า ผมหมายถึงความรักของชาวราศีมังกรจะเริ่มต้นความรักใหม่ การเริ่มต้นใหม่การเกิดใหม่ การออกมาจากความเจ็บปวดเสียใจ ให้โอกาสชีวิตของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง แต่พอคุณโบยบินไปแล้วนะ คนที่เขาทำร้ายคุณนั่นแหละ เจ็ดเหรียญเห็นไหมครับเขากลับมาขุดดินน่ะกลับมาปลูกต้นไม้ กลับมาทำสิ่งดีเพื่อคุณเลยนะ เช่นไพ่เจ็ดเหรียญผมได้แบบนี้ว่าคนรักของชาวราศีมีมังกรหลายๆท่านเนี่ยกลับมาตามหาคุณขอโทษนะครับพอดีพูดผิดบ่อยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีมังกรนะครับไพ่ใบนี้คือไพ่เจ็ดเหรียญเข้ามานะครับหมายความว่าการที่เขากลับมานั่งเห็นเหรียญน่ะกลับมานั่งปลูกมันกลับมานั่งเห็นสิ่งดีที่ที่คุณทำเอาไว้นะครับผมเลยทำนะว่าเขากลับมาทำดีกับคุณกลับมาเสียดายคุณกลับมานั่งนึกถึงสิ่งดีของคุณนะแต่ต้นไม้มันตายไปหมดแล้วเห็นไหมครับเหมือนกับอย่าพยายามรดน้ำต้นไม้ที่มันตายไปแล้วอะแต่พอต้นไม้มันตายไปแล้วกลับเห็นสิ่งที่ว่าพอชาวราศีมังกรไม่อยู่แล้วเนี่ยเขากลับมานั่งถึงสิ่งดีกลับมานั่งทำดีกลับมานั่งคิดถึงดีคิดถึงความรักคิดถึงสิ่งดีที่คุณให้กับเขาไปตั้งมากมายเลยนะผมเลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีมังกรเนี่ยสุดท้ายเขาจะเจ็บปวดแล้วก็คิดได้นะครับเขาจะรู้ว่าคุณรักเขาและดีกับเขามากแค่ไหนแต่เขาอาจจะคิดได้ในวันที่เสียคุณไปวันที่คุณเริ่มต้นความรักใหม่แล้วแต่เขาจะนั่งรอคุณจะกลายเป็นคนที่มานั่งคิดถึงคุณทีหลัง แต่ไพ่ใบนี้ครับ The High Priestess หมายความว่าชาวราศีมังกรเองเนี่ยอาจจะมีการที่เหมือนกับคุณอาจจะมีดวงที่เริ่มต้นชีวิตใหม่การเริ่มต้นใหม่การแต่งตัวการออกมามีเสน่ห์เช่นไพ่ในหมวดทั้งมวลไพ่สองใบนี้หมายความว่าการกลับมาเป็นผู้หญิงกลับมาเป็นความรักของตัวเราเองกลับมามีความรักความสวยกลับมาดูแลตัวเองเห็นไหมครับในเมื่อเราให้จนตัวเราเองเนี่ยตาบอด โดนแทงข้างหลังเสียใจด้วยการไว้ใจด้วยการอะไรก็เหมือนกับถูกหักหลังถูกแทงร้ายถูกแทงข้างหลังอะไรสุดท้ายพอคุณออกมาได้จากความตรงนี้ความเจ็บปวดความผูกมัดตรงนี้เอาไว้แล้วเนี่ยหรือเวรกรรมตรงนี้แล้วเนี่ยกลับกลายเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่การเกิดใหม่การกลับชาติมาเกิดเริ่มเหมือนชีวิตของคุณตอนนี้เหมือนกับไพ่ The High Priestess อะดวงมีเสน่ห์ดวงหน้าตาดีดวงมหาโชคนะครับไปเจอใครใครก็อยากจะคบอยากจะหาใครหลายคนอาจจะคบก็เจอชาวต่างชาติแล้วการเริ่มต้นความรักใหม่หรือว่าคนรักใหม่ที่เป็นเหมือนกับโลกภายนอกการพบเจอการเดินทางนะครับหรือเพื่อนแนะนำนะครับซึ่งเป็นความรักที่มันรู้สึกว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเหมือนกับใส่ชุดเนี้ย The High Priestess อะ ใส่ชุดแล้วเหมือนกับได้รู้สึกเลยว่ามันเป็นความรักที่ยุติธรรมความรักที่ถูกต้องความรักตามจารีตประเพณีความรักที่เหมือนกับสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาเลยนะซึ่งเกิดขึ้นจากหน้าตาคุณการแต่งตัวการกลับมารักตัวเองการกลับมาอยู่ที่ของเราการหันหลังให้กับสิ่งที่ไม่ดีและเชื่อมั่นในท้องฟ้าเห็นไหมครับมองไปข้างหน้ามองไปนอกโลกนะครับมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่มากมาย ฉันไพ่ใบนี้ทนายแบบว่าเดี๋ยวว่าขอโทษครับ Temperance เข้ามา เป็นไพ่ของคนที่ทุ่มเทไปแล้วเห็นไหมครับ ฉันไพ่ใบนี้แนะนำชาวราศีมังกรหลายท่านว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่าลองทำไปแล้วแล้วรู้สึกว่าให้ไปหมดแล้วว่ารักเขาหมดทั้งใจแต่ได้ความไม่ชัดเจนกลับมาในปีนี้หรือในสองปีนี้หรือคบหาใครเนี่ยเกินสองปียังไม่ได้ความชัดเจนเนี่ยไพ่ Temperance คือออกมาจากเวรกรรมได้แล้วหรือใครรู้สึกเหมือนกับถูกนอกใจหนึ่งครั้งอ่ะให้อภัยไปแล้วสองครั้งให้อภัยไปแล้วแต่ครั้งที่สามแค่ครั้งเดียวก็เจ็บปวดแล้วครั้งที่สองก็เริ่มน้อยลงครั้งที่สามก็เหมือนกับมันเจ็บนี้นานน่ะนานกว่าที่จะยาวเจ็บปวดหรือเสียใจอีกนะครับแม้ว่าคุณจะรักเขาคนเดียวแม้ว่าคุณจะเจ็บปวดเพราะเขาคนเดียวแต่ Temperance หมายความว่าออกมาจากความรักที่คุณให้ใจไปหมดแล้วลงใจไปแล้วเทใจไปแล้วหรือว่ารักเขาสุดๆขนาดนี้เขายังไม่เห็นค่าคุณเลยยังไม่เห็นความเจ็บปวดคุณเลยหรือยังเป็นอย่างนี้อยู่ยังทิ้งเราไปนอกใจเราอยู่หรือในความสัมพันธ์ที่ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย on on off off วันไหนเขารักเราเขาก็มาหาเรา วันไหนเขาไม่ต้องการเรา เขาก็ทำเหมือนคนไม่เคยรักกันเลย แล้วเราต้องมานั่งรอเขาอยู่แบบเนี้ยไพ่ใบนี้หมายความว่า Temperance ครับ ออกมาจากความสัมพันธ์ที่ จะรักก็ไม่รัก จะทิ้งก็ไม่ทิ้งซะ พอไพ่ใบนี้หมายความว่าสิ่งที่คุณเสียไปเนี่ย สุดท้ายมันจะได้รับความสุขกลับคืนมา สุดท้ายจะรับสิ่งดีกลับคืนมานะครับ คนรักเขาจะกลับมาดีกับคุณนะครับ ถ้าเกิดเขาฟังคลิปนี้ หรือคุณแชร์คลิปนี้ไปหาเขา หรือคุณพูดกับเขาเองก็ได้ว่า เชื่อหรือยังว่านี่คือรักแท้ เชื่อหรือยังว่าเรารักเขามากแค่ไหน สงสารกันหน่อยได้ไหม เห็นหรือเปล่าว่าเราเนี่ย คนที่ยืนตรงเนี้ยรักเขามากแค่ไหน มอบแต่รักแท้ทนเจ็บทนเสียใจ ไม่ว่าเขาจะ ทำร้ายหรือปล่อยให้เรารอคอยเนี่ย เราก็รอเขาไม่เขาไม่อย่างยาวนานแล้วนะ เห็นเราบ้างหรือเปล่า นั่นเอง ฉันไพ่เจ็ดถ้วยขอทำนายความรักของชาวราศีมังกรในเดือนมีนาคมว่านี่คือการเริ่มต้นสิ่งดีๆเข้ามา การเปิดโอกาสให้กับตัวเองก้าวไปข้างหน้า ฉันเจ็ดถ้วยขอทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีมังกรมีโอกาสได้พบเจอความสุขสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามามากมายเลย ซึ่งเหมือนกับผ่านความมืดบอดเห็นไหมครับ ผ่านการที่เหมือนกับคุณอาจจะเจอสิ่งที่เลวร้ายมาแล้ว หลังจากนี้ไปเจอแต่พลังงานดีๆเจอแต่ความรักที่คุ้มควร ความรักที่ดีๆความสุข ความรักแรกพบการมีเสน่ห์นะครับ กลายเป็นเหมือนกับไพ่สตาร์เข้ามาครับ ดวงมีเสน่ห์ดวงมีคนรักเมตตาอุ่นเอ็นดู ต้องการรักคุณ ขอเพียงแค่คุณกลับมารักตัวเองนะครับ ขอเพียงแค่คุณกลับมาเหลืออีกครึ่งชีวิตนะครับ ที่มันยังคงต้องการน่ะความรักตัวเองกลับมาการเริ่มต้นชีวิตใหม่ มีคนมากมายที่ยังรักคุณ เพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่รักใครก็รักด้วยหัวใจ มีเมตตา ก็จะเจอความรักที่รักตัวเองกลับมาและเจอความรักที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณฉันเดอะสตาร์หมายความว่าราศีมังกรในช่วงนี้ดวงมีเสน่ห์ดวงมีหน้าตาดี ดวงมีคนรักเมตตาอุปถัมภ์คนที่เลิกลาไปแล้วเนี่ยสุดท้ายเขาทำร้ายคุณไปเนี่ยก็กลับมาอีกครึ่งชีวิตนั่นแหละอยากจะกลับมาใช้ชีวิตกับคุณ กลับมาคืนดีกับคุณ แต่คุณล่ะ เสียใจไปแล้วเจ็บปวดไปแล้วครึ่งชีวิตนะครับทุ่มเทไปแล้วครึ่งใจครึ่งเทไปแล้วนะทั้งหัวใจหรือทั้งน้ำตาด้วยซ้ำมันเหมือนกับครึ่งหนึ่งของชีวิตอะที่เราเสียใจที่เราเจ็บปวดร้องไห้ไปจนตายมันก็เท่านั้นน่ะแต่เหลืออีกครึ่งชีวิตที่เราจะเริ่มต้นใหม่ที่ใครหลายคนยังเปิดรับคุณ สิ่งดีๆความอบอุ่นที่คุณยังต้องการน่ะการรักตัวเองคืออย่างแรก และการเริ่มต้นความรักใหม่เปิดรับสิ่งดีคือสิ่งที่ต่อไป ฉันไพ่ใบนี้เราละเคลื่อนนะครับทำนายความรักของชาวราศีมังกรว่าสโนไวท์อ่ะคุณควรจะมีความสุขกับคนที่เขามอบรักแท้กับคุณ คุ้มค่ากับการรอคอย อย่าไปกินแอปเปิลอาบยาพิษเลย ถ้ารู้มันเป็นแอปเปิลอาบยาพิษอ่ะเราจะกินมันหรือเปล่า เราจะทำร้ายตัวเองหรือเปล่า ฉันจงเลือกสิ่งที่ไม่ทำร้ายเรา ต่อให้มันจะสวยงาม ต่อให้เราจะรักเขามากแค่ไหน ต่อให้เราอยากจะกินแอปเปิลอันนี้มากแค่ไหนก็ตามนะ แต่ถ้าเกิดรู้มันเป็นยาพิษอ่ะ เราจะกินมันหรือเปล่า ก็ขอบคุณชาวราศีมังกรทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม และถ้าเกิดใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ